สวัสดีครับผม ZoLKoRn Vlog วันนี้กลับมาพูดคุยเรื่องของน้ำมันเครื่องกันสักนิดหนึ่ง ซึ่งเทปนี้จะว่ากันที่เรื่องของ Synthetic Oil หรือว่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ เนื่องจากว่ามีการเข้าใจกันคลาดเคลื่อนพอสมควร หรือเข้าใจผิดไปไกลเลยก็ได้ โดยที่มาที่ไปที่กลับมาว่ากันกับเรื่องของน้ำมันเครื่อง เพราะว่าครั้งหนึ่งผมเคยนำเสนอในส่วนของเบอร์น้ำมันเครื่องที่ระบุว่า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ มันบอกอะไรกับเรา โดยเทปนี้หลักๆเลยบอกว่าความหมายของเบอร์น้ำมันเครื่องอ่ะคืออะไร แล้วเราจะเลือกใช้ยังไง แล้วก็ตัวอย่างที่เอามามันเขียนว่า Synthetic Base อ่า มันคืออะไร Base Oil จากนั้นเพื่อนเราถามว่าคุณสุวรรณเกตสวัสดิ์ถามว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วในไลฟ์วันศุกร์ผมเคยขอให้บังถึงพริกถึงขิงเรื่อง Base Oil Group หนึ่งถึงห้า สารเติมแต่งระหว่าง Synthetic แปดสิบ บวก Additive ยี่สิบ หรือ Synthetic เจ็ดสิบ บวก Additive สามสิบ อันนี้จุดนี้แหละทำให้เกิดการเข้าใจแบบคลาดเคลื่อน ในส่วนที่เห็น Synthetic เจ็ดสิบ บวก Additive สามสิบ หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่านี่คือ Semi-Synthetic ไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Synthetic เพราะมันมีการทำ Marketing กันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Synthetic หรือ Fully Synthetic ตามที่เพื่อนเราพิมพ์มาที่บอกว่า Synthetic แปดสิบ บวก Additive ยี่สิบ คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจคุณสุวรรณเข้าใจว่านี่คือ Semi-Synthetic แท้จริงแล้วมันคือ Fully Synthetic หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Synthetic แต่พอพิมพ์มาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก Additive ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ทำให้เข้าใจกันว่ามันไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Synthetic ทำไม เพราะอะไร ก็เนื่องจากว่าเรื่องของ Base Oil Group หนึ่งถึงห้า นั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันว่า Base Oil Group หรือว่า Base Oil อ่ะมันบ่งบอกอะไรกับเรา โดยที่จำนวนมากจะบอกว่าถ้าเกิดจะดูน้ำมันสังเคราะห์ต้องดูว่า Base Oil ผสมกับอะไร ที่จริงแล้วไม่ใช่ ในส่วนของ Additive น้ำมันเครื่องธรรมดาที่ไม่ใช่ Synthetic ก็มี Additive หรือว่ามีสารปรุงแต่ง ทำไมถึงมันมีสารปรุงแต่งเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง กลับมาเรื่องของ Base Oil Base Oil คือการบ่งบอกถึงคุณสมบัติที่แตกต่างกันของน้ำมันเครื่อง และการได้มาของน้ำมันเครื่อง ทำไมถึงบอกว่าคุณสมบัติแตกต่างและการได้มา พูดง่ายๆก็คือ Base Oil ยิ่งสูง คุณสมบัติดีกว่า ความสามารถในการปกป้อง ความสามารถในการหล่อลื่น การทนอุณหภูมิอะไรต่างๆ ดีกว่า โดยปัจจุบันนี้แบ่งออกแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม หรือว่า ห้า ระดับตามมาตรฐานของ เอ พี ไอ หรือว่า American Petroleum Institute โดยมีกรุ๊ป I หรือว่ากรุ๊ปหนึ่งนะครับผมชอบเรียกกรุ๊ป I ตลอดเลยตัวหนึ่งตรงนี้ <coughs> โทษทีกรุ๊ปหนึ่ง เอาแบบคร่าวๆง่ายๆ ได้มาจากหอกลั่น และความอิ่มตัวของตัวน้ำมันเครื่องน้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนผสมของซัลเฟอร์มากกว่า ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่า Viscosity Index หรือความหนืดดัชนีความหนืดอยู่ในช่วง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรุ๊ปสองได้มาจากหอกลั่น ความอิ่มตัวมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีซัลเฟอร์เป็นส่วนผสมตกค้างอยู่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่า Viscosity Index แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เรามองเปรียบเทียบระหว่างกรุ๊ปหนึ่งและกรุ๊ปสองได้มาจากหอกลั่น บ่งบอกเลยว่ามันได้มาจากน้ำมันดิบ ซึ่งความหมายของคำว่าปิโตรเลียม ปิโตรเลียมคืออะไร ปิโตรเลียมใช้เรียกผลิตภัณฑ์ที่ได้จากน้ำมันดิบจากก๊าซธรรมชาติ เช่นว่าน้ำอะไรที่ได้มาจากน้ำมันดิบบ้าง น้ำมันเบนซิน น้ำมันเครื่อง น้ำมันดีเซล น้ำมันเตาอะไรต่างๆ อันนี้ได้มาจาก crude oil และก๊าซธรรมชาตินะครับ Liquid Natural Gas หรือก๊าซที่ไม่ได้เป็นอ่าเป็นก๊าซเลยนะครับ Natural Gas ก็มียกตัวอย่างเช่น แอล พี จี เอ็น จี วี ต่างๆ นี่คือความหมายของคำว่าปิโตรเลียม แล้วพอเรามาดูที่นี่ที่ผมบอกว่ากรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองทำไมกรุ๊ปสามมีดอกจันกรุ๊ปหนึ่งได้มาจากหอกลั่นกรุ๊ปสองได้มาจากหอกลั่นความอิ่มตัวใกล้เคียงกันแต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่าอันนี้ความอิ่มตัวน้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเท่ากับอันนี้เท่ากับหรือมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนของซัลเฟอร์น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีมากกว่า ถ้าเรามองตรงนี้ง่ายๆเลยก็คือความบริสุทธิ์ของตัวน้ำมันเครื่องที่มีสารที่ไม่ต้องการน่ะกลุ่มสองจะมีสิ่งที่ไม่ต้องการน้อยกว่า แล้วก็มีความอิ่มตัวของน้ำมันหรือมีความ purity มากกว่า อันนี้กระบวนการการได้มาจะมีความแตกต่างกัน อันนี้คือการกลั่นในแบบธรรมดา เสร็จแล้วอันนี้มีการใช้ไฮโดรเจนเข้าไปในกระบวนการกลั่น เรียกว่าอ่าเรียกว่า hydrogen process เรียกว่าอะไรแล้วนะไฮ hydrogen gas process นะครับ hydrotox อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจำไม่ได้ไหนแล้วอืมอ่า hydrotreated อันนี้นะครับเรียกว่า hydrotreated ก็คือเอาไฮโดรเจนเข้าไปช่วยในกระบวนการทำให้ตัวน้ำมันมีความบริสุทธิ์มากขึ้น แต่ความหนืดค่าดัชนีความหนืดยังคงเท่ากันกับกรุ๊ปหนึ่งพอมองตรงนี้เท่ากับว่ากรุ๊ปสองมีคุณสมบัติการหล่อลื่นหรือการรักษาชิ้นส่วนเครื่องยนต์ก็จะดีกว่ากรุ๊ปหนึ่งอายุการใช้งานก็จะยาวนานกว่า และต่อมาในส่วนของกรุ๊ปสามกรุ๊ปสามได้มาจากหอกลั่นก็เท่ากับว่ายังคงได้มาจากน้ำมันดิบหรือปิโตรเลียม ความอิ่มตัวนะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีซัลเฟอร์น้อยกว่า ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ Viscosity Index มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้แตกต่างไปจากกรุ๊ปสอง เล็กน้อย ถ้าเกิดเรามองถึงความอิ่มตัวจะอยู่ที่ค่าเท่าๆกันตามมาตรฐานซัลเฟอร์เหมือนกันแต่ Viscosity หรือดัชนีความหนืดจะมากกว่า และที่ผมดอกจันเอาไว้ ในอดีตกลุ่ม สาม ตรงนี้ไม่ได้เป็น synthetic แต่ปัจจุบันนี้กลุ่ม สาม ถือว่าเป็นน้ำมันสังเคราะห์หรือเป็น synthetic เนื่องจากกระบวนการผลิตที่เรียกว่า hydrocracked พอมีการใช้ไฮโดรเจนคล้ายๆกันกับกลุ่ม สอง แต่กลุ่ม สาม นี่กระบวนการที่มันซับซ้อนกว่า มีความดันมากกว่าในการกลั่น แล้วก็มีอุณหภูมิสูงกว่าในการกลั่น จนตัวไฮโดรเจนที่ใส่เข้าไปเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างทางโมเลกุลของตัวน้ำมันเครื่อง จนกลายเป็นว่า มันโดนยกเข้าไปเป็นกลุ่มหนึ่งของ synthetic ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าในปัจจุบันนี้เราดูจากที่นี่ Base Oil are cat- อ่า categorized อ่าก็คือโดนแบ่งเป็นทั้งหมด ห้ากรุ๊ปด้วยกัน โดยกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสอง เรียกว่า conventional base oil ก็คืออ่าน้ำมันเครื่องธรรมดา และกรุ๊ปสาม กรุ๊ปสี่ และกรุ๊ปห้า เป็น synthetic base oil พอย้อนกลับมาที่นี่ เราได้ทราบแล้วนะครับ คราวนี้ที่ผมดอกจันเอาไว้ เพราะอะไร เพราะกรุ๊ปสามก็มาจากน้ำมันดิบ มาจากกระบวนการหอกลั่น ความอิ่มตัวไม่แตกต่างไปจากกรุ๊ปสอง ปริมาณของซัลเฟอร์ไม่แตกต่างไปจากกรุ๊ปสอง ต่างเพียงแค่ค่า viscosity index แต่มีอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันก็คือ เรื่องของโครงสร้างโมเลกุลของน้ำมันเครื่องที่มันเปลี่ยนไปจากกรุ๊ปสองนั่นเอง แล้วพอเป็นกรุ๊ปสี่ สังเคราะห์นอกหอกลั่นได้จากโพลีอัลฟาโอเลฟินหรือว่า พี เอ โอ จำนวนมาก ในปัจจุบันนี้ก็จะมองกันว่า ต้องอย่างน้อยๆ น้ำมันเครื่องมีสารมี น้ำมันเครื่องที่เป็นกรุ๊ปสี่ อยู่ในเกลอนหรือว่าเป็นกรุ๊ปสี่เท่านั้น ถึงจะเรียกว่าน้ำมันเครื่อง synthetic หรือว่า synthetic oil แต่ตามที่บอกไปแล้วให้ชมไปแล้วกรุ๊ปสามก็เป็น synthetic oil เหมือนกัน และ กรุ๊ปห้า กรุ๊ปห้าอันนี้ง่ายๆเลยก็คือน้ำมันเครื่องที่มันอยู่นอกเหนือจากกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามกรุ๊ปสี่อ่านะครับอาจจะมาจากห้องแลบหรืออะไรก็ตาม และนิดนึงนะ กรุ๊ปสี่ตรงนี้ บอกว่าสังเคราะห์นอกหอกลั่นได้จากโพลีอัลฟาโอเลฟินแต่อยากจะบอกว่ากรุ๊ปสี่ที่หลายๆท่าน คนที่เข้าใจมองว่ามันคือ Truly หรือสังเคราะห์แท้ๆ ตัวนี้ก็มาจากปิโตรเลียม เป็นผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียม เพราะอะไร เพราะเจ้าโพลีอัลฟาโอเลฟินได้มาจากก๊าซธรรมชาตินั่นเองนะครับ คราวนี้คงจะเข้าใจแล้วนะว่า base oil คืออะไร และมีความแตกต่างกันอย่างไร คร่าวๆ สรุปให้อีกหนึ่งครั้งก็คือ base oil แต่ละตัวคุณสมบัติของน้ำมันแตกต่างกันออกไป และการได้มาของตัวน้ำมันแตกต่างกัน จริงอยู่ว่ากรุ๊ปหนึ่งก็ได้จากหอกลั่นกรุ๊ปสองได้จากหอกลั่นกรุ๊ปสามได้จากหอกลั่น แต่กระบวนการในการกลั่นจะแตกต่างกันออกไป คราวนี้หลังจากที่เราได้ทราบแล้วว่า base oil มันคืออะไรสำคัญยังไง จนนำไปสู่คำว่า Synthetic oil และในส่วนของ Additive นะครับหรือว่าสารปรุงแต่งมันคืออะไรเรามาดูกัน ตรงนี้ นี่คือในส่วนของสารปรุงแต่งหรือว่าสารเติมแต่ง Additive อันนี้แหละที่ทำให้หลายท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนที่มองว่าเอา base oil นี่เอา base oil ที่เป็นสังเคราะห์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เพื่อนเราถาม แล้วมาผสมกับ Additive สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกลายเป็น Semi-Synthetic ตามที่เพื่อนเราเข้าใจหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่จำนวนมากอาจจะเข้าใจแบบนั้น ต้องเข้าใจก่อนตรงนี้ว่าแท้จริงแล้วคำว่าสารเติมแต่ง Additive ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่า Synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ Semi-Synthetic สารเติมแต่งที่จริงแล้วมันคืออะไร มันคือสารเคมีหรือสารธรรมชาติออร์แกนิก ที่เติมเข้าไปใน base oil ถ้าเกิดเติมเข้าไปใน base oil กลุ่ม สี่ มันก็ยังคงเป็น Fully Synthetic หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Synthetic เพราะอะไร เพราะสิ่งที่เติมเข้าไปตรงนี้เพื่อเพิ่มคุณสมบัติบางอย่างหรือเพิ่มคุณภาพในการปกป้องเครื่องยนต์ เช่น ใส่ซิลิโคนโพลิเมอร์เข้าไป เพื่อลดการเกิดฟองในน้ำมันเครื่อง หรือใส่ zinc dithiophosphate เพื่อป้องกันการเกิดสนิม ลดการเกิดสนิม หรือลดการกัดกร่อน หรือช่วยป้องกันเรื่องของการออกซิไดเซชันทำการทำปฏิกิริยากับออกซิเจน และ organic fatty acid อันนี้คือกรดไขมันธรรมชาติ ใส่เข้าไปทำไม ใส่เข้าไปเพื่อลดการเสียดทาน หรือว่าปรับปรุงคุณสมบัติของความลื่น modify lubricant นะครับ ภาษาอังกฤษ นี่คือความหมายของคำว่าสารเติมแต่ง ไม่ได้หมายความว่าเอา base oil มาผสมสารเติมแต่งแล้วกลายเป็น semi-synthetic หรือไม่ได้เป็น synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับมาที่ base oil เรารู้แล้วว่าสารเติมแต่งคืออะไร คราวนี้พอเรามาดูตรงนี้ เราทราบแล้วว่ากรุ๊ปสามถือเป็น synthetic กรุ๊ปสี่ถือเป็น synthetic ทำไมกรุ๊ปสามที่ได้มาจากหอกลั่น แล้วจึงถือได้ว่าเป็น synthetic เพราะนะครับ ในอดีตมีการฟ้องร้องกันจริงๆแล้วกรุ๊ปสามไม่ควรจะเป็น synthetic ด้วยซ้ำไป แต่ตามข้อมูลตรงจุดนี้นี่เลยนะครับนี่ What does industrial say Group T base oil are are they synthetic or not? The answer นะครับนะ delivered from formal lawsuit between Mobil and Castrol คือในช่วงปลาย เก้าสิบ Mobil มีการฟ้องร้องส่งยื่นฟ้อง Castrol ว่า Castrol ใช้น้ำมัน base group สาม ซึ่งบอกว่าแล้วเอามาทำ marketing ว่ามันคือน้ำมัน synthetic Mobil บอกว่ามันไม่ใช่อ่ะนี่ oil wasn't really synthetic สังเกตคำนี้ really synthetic since it used group สาม ของ base oil แต่ในงานนี้ Castrol won ก็คือชนะ the lawsuit and since then หลังจากนั้นมา Industrial had defined group สาม base oil as indeed synthetic. That mean according accepted industrial define a particle อ่าอะไรนะ practice นะครับ an oil is synthetic and may be labeled such provide user อ่านะ user only group T group สี่ และ group ห้า base oil is any combine or ratio ก็คือนี่ เท่ากับว่าปัจจุบันนี้ตามที่บอกกรุ๊ปสามกรุ๊ปสี่กรุ๊ปห้าคือ synthetic และกรุ๊ปสามผสมกับ additive ตรงนี้มันก็คือ synthetic เพราะ additive ตรงจุดนี้เข้าไปเพิ่มเข้าไปก็แค่เพื่อเพิ่มความสามารถเพิ่มคุณสมบัติให้กับน้ำมันเครื่องนั้นๆ เท่านั้นเอง โอเคนะครับ น่าจะเข้าใจแล้วนะว่าการได้มาของน้ำมันเครื่องที่เราเรียกกันว่า synthetic มันได้มายังไง ดังนั้นถึงวันนี้ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าน้ำมัน synthetic ไม่ได้หมายความว่ามาจากสารเคมีที่มนุษย์สร้างขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะว่ากรุ๊ปสามได้มาจากกลั่นเรารู้ว่าจากน้ำมันดิบ แต่กรุ๊ปสี่สังเคราะห์นอกหอกลั่น แต่มันเป็นปิโตรเลียม เพราะได้มาจากก๊าซธรรมชาติ กรุ๊ปห้าก็ได้มาจากปิโตรเลียมเหมือนกัน ได้มาจากก๊าซธรรมชาติ ดังนั้นหมายความว่าน้ำมันเครื่องที่ระบุว่าเป็น synthetic นะครับ ก็คือมีการเข้าไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างของโมเลกุลของน้ำมันเครื่องให้มันมีความยูนิฟอร์มหรือว่ามีความมีขนาดของโมเลกุลที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งเดี๋ยวจะขยายความในอีกเทปหนึ่ง ส่วนตรงนี้คือจะให้เข้าใจก่อนเพราะมันมีความสำคัญมากว่าการได้มาหรือการเรียกชื่อของ Synthetic oil อ่ะมันยังไง Base Oil คืออะไร Additive คืออะไรเพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อน เมื่อเราจะไปว่ากันต่อในส่วนของ มีการพูดกันว่าสังเคราะห์แท้ๆ หรือ truly synthetic หรือ อ่า fully synthetic อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic แล้วก็ semi synthetic มันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เข้าใจแล้วนะว่าอะไรคือ synthetic และน้ำมันเครื่องในกรุ๊ปใน base group base group สาม กรุ๊ปสี่ และกรุ๊ปห้า คือ synthetic ไม่ว่าจะใส่ additive อะไรเข้าไปยังไง มันก็ยังคงเป็น synthetic ไม่ใช่ semi synthetic ส่วนกรุ๊ปหนึ่งหรือกรุ๊ปสอง ที่เรียกกันว่า conventional อ่า oil ก็คือน้ำมันเครื่องแบบดั้งเดิมนั่นเอง โดยในปัจจุบันนี้นะครับที่ขายขายกันอยู่ ก็จะเป็นกรุ๊ปสองซะเป็นหลัก ส่วน synthetic ตามที่ผม research มาหาข้อมูลมา โดยส่วนมากเลยที่มันถูกๆ จะเป็น base group สาม นะครับ ส่วนที่มันเป็นแพงๆ จะเป็น base group สี่ เดี๋ยว part ทู ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไง สิ่งที่ผมได้ขยายความไปพยายามขยายความไปเมื่อตะกี้ งั้นเทปนี้แค่นี้แล้วกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะครับ Subscribe YouTube Follow Facebook Follow Twitch ที วี แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.